ครับวันนี้ผมพามาดูอ้อยนะฮะ แปลงนี้ปลูกได้ กี่วัน <laughs> ผมไม่ได้นับเหมือนกันนะฮะ ดูหญ้าเริ่มขึ้นนะยังไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าฮะ จะดายังไม่รู้ครับ แปลงนี้ก็ขึ้น ขึ้นดีครับในระดับหนึ่งฮะดีนะฮะ ก็แปลงนี้ก็ จ้างเขามาปลูกนะฮะ ไร่ละเก้าร้อยบาทครับ ก็ดีครับไม่มี แมลงฮะนะฮะ เพราะเราใช้ไอ้ฟาโรดานรองพื้นไปกับปุ๋ย นะฮะที่ทำไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น มีอะไรอ่ะฟาโรดานก็ปุ๋ยสูตรสิบหกแปดแปดแล้วก็ปุ๋ยมูลวัวนะฮะ นี่ก็รองพื้นครับ ก็ฝนก็ตกมาครั้งครับแต่ก็ หายไปเงียบไปอีกแล้ว อ้อยก็ กำลังแทงหน่อฮะขึ้นมานะครับ ปลูกได้ประมาณสัก เดือนหนึ่ง กว่าๆได้ได้เดือนยังอ้อยอ่ะ ประมาณเดือนหนึ่งฮะ หญ้าก็ <laughs> รกนะครับเพราะว่ากำลังวุ่นอยู่กับ การปลูกมันอยู่นะฮะนี่ฮะเราก็ชมนะฮะ นี่ถ้าขายถ้าขายได้นี่ไอ้นี่ถ้าขายได้นี่มันคงไม่ขึ้นดีไงฮะนี่ นี่ฮะ มันก็ คู่กันฮะหญ้ากับ อ้อยนะครับ แปลงนี้เป็นพันธุ์ พันธุ์อะไรผมไม่แน่ใจฮะ ก็ซื้อเข้ามาฮะมาปลูก นะครับก็ ทำสองอย่างครับสำหรับปีนี้ก็คือ อ้อยกับมันสำปะหลังฮะแต่ปลูกมัน เยอะกว่านะครับปีนี้ ก็ถ้าได้ตามเป้าอย่างที่คิดไว้ฮะก็ สบายครับปีนี้ ปีหน้าก็ เบาๆนะฮะไม่ต้องอะไรมากครับ นี่ฮะ หญ้าขึ้นรกมาก เดี๋ยวเราจะซื้อยาฆ่าหญ้ามาฉีดนะฮะ เห็นโฆษณา โฆษณาอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะ ดีแค่ไหนนะครับ เว้นร่องดิเผื่อเรายก นะ ได้ไหม ไม่ต้อง ก็แตกดีครับ ปีนี้เอ่อปีที่แล้วนี่แปลงนี้ก็คือปลูกมันสำปะหลังนะฮะ ก็ ปลูกปลูกแล้วก็จิ้มแล้วก็ทิ้งเลยฮะไม่ได้ทำอะไรครับเพราะว่าแปลงนี้มัน ไกลแหล่งน้ำอยู่ครับ แต่ปีนี้จะเดินแหล่งน้ำจากบ้านมานี่ฮะ ครับปีนี้นะฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับก็ ทุกอาชีพก็ดีหมดนะครับ ก็อยากจะ ทำให้มันสำเร็จนะครับสักอย่างนะ ในชีวิตแต่ก็ ไม่รู้จะดีได้แค่ไหนนะฮะสำหรับ อาชีพนี้นะครับเกษตรแต่มันเป็นธุรกิจพื้นฐานของ พ่อแม่นะฮะตอนนี้พ่อก็ไม่อยู่แล้วครับก็ทิ้ง ทิ้งไว้ให้เราทำต่อฮะก็ ลำบากต่อไปครับ <laughs> ตัวแทนครับก็ลำบากกันไปครับ ได้มีโอกาสมาสัมผัสจริงจังก็โอ้โหสุดยอดครับ เหนื่อยมากฮะอาชีพเกษตรนะฮะจริง ใจจริงอยากให้รัฐบาลดูแลนะครับชาวไร่ชาวนาฮะ ก็ กว่าจะได้ผลผลิตแต่ละปีนะครับ ด้วยความยากลำบากฮะ บางคนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับ นะฮะ ปุ๋ยก็แพงนะครับ ปุ๋ยก็แพงแต่ราคาเวลาราคาขอโทษนะครับไม่ได้วิชาวิจารณ์อะไรฮะเวลาราคาน้ำตาลนะฮะขึ้นก็ ไปตึงราคาฮะ ทำไมไม่ตึงราคาพวก เอ่อ ปุ๋ยยาแล้วก็น้ำมันบ้างครับตึงไว้เลยครับน้ำมันนี่สักยี่สิบบาทได้ไหมฮะ อ่า ยานี่ตึงไว้เลยฮะ ปุ๋ยนี่ลูกละห้าร้อยได้ครับ <laughs> ผมก็อยากจะได้แบบว่าเออมีปุ๋ยใส่อ้อยบ้างครับปีนี้ไม่รู้จะมีตังค์ซื้อปุ๋ยใส่หรือเปล่านะฮะ ถึงจะถูกลงมาพอสมควรนะครับแต่ ทำเกษตรถ้าไม่มีปุ๋ยใส่ก็ได้ผลผลิตไม่เต็มไม่เต็มหน่วยฮะถึงเราจะใช้ อินทรีย์เข้าช่วยแต่ก็มันมันก็ขาดเคมีไม่ได้ครับมันต้องผสมผสานนะครับสำหรับ สำหรับเนี่ยฮะ เรื่องปุ๋ยเรื่องยานะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ปลูก เอ่อไปเรื่อยๆครับ นะฮะก็ ก็ผันตัวครับจากทำงานกรุงเทพนะฮะก็ ไม่รู้เอาอะไรกับชีวิตครับก็มาทำ เกษตรนะครับ ครับ คลิปที่แล้วเนี่ยไปแอบส่องมันชาวบ้านเขาค่อนข้างดีนะฮะ คลิปนี้มาดู อ้อยครับ ตัวนี้จ้างเขามาปลูกครับเป็นผานร่องคู่ฮะค่อนข้างดีครับ เอ่อเสียเจครับมาปลูกให้นะฮะ สวยงามครับ ขึ้นดีฮะ มันก็อยู่ที่เรารดน้ำนะครับถ้าเรารดน้ำถึงก็ จะได้ได้ดีนะฮะถ้ารดน้ำไม่ถึงก็ เอ่อ มันก็แตกน้อยฮะ นี่ผมก็รดน้ำไปสองครั้งแล้วนะครับครั้งแรกก็รดไป ประมาณสิบสอง สิบสามชั่วโมงสิบสี่ชั่วโมงฮะ ครั้งที่สองเนี่ยผมรด สองคืนครับ เหมือนมันไม่ค่อยขึ้นฮะเลยเร่งหน่อย ตอนนี้ก็แตกค่อนข้างสวยงามครับ นะแปลงนี้ปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับ นะปลูกทำพันธุ์สำหรับที่จะ อ่าเราขุดมันที่ปลูก นี่ฮะที่ปลูกที่ที่บ้านนะครับปลูกสองแปลงสามแปลงครับปลูก ขุดมันเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาอ้อยใส่ฮะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวผมต้องดูแนวโน้มนะครับตลาดว่า ราคาอ้อย ปีถัดไปจะดีหรือไม่ดีนะฮะ เราก็ต้องคำนวณกันไปเรื่อยๆครับถ้า แนวโน้มราคามันสำปะหลังดีผมก็จะปลูกมันไปเรื่อยๆฮะ ถ้าแนวโน้มอ้อยดีก็ต้อง แบ่งครึ่งครับครึ่งครึ่งครับเพื่อกระจายความเสี่ยงนะฮะ นะฮะเราก็ดูไปครับ แต่สำหรับผมมองว่ามันยังดีทั้งคู่ฮะปีนี้นะฮะ ปลายปีนี้มันก็ต้องดีทั้งคู่ฮะ ส่วนอ้อยนี่ก็ น่าจะแพงอีกปีฮะ ครับปีนี้ก็สดชื่นกันไปนะครับถึงจะได้ผลผลิตไม่สูงสำหรับอ้อยนะฮะ แต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะก็ สดชื่นกันไปนะครับสำหรับปีนี้ฮะ ก็คาดว่าปีหน้าก็ต้องดีกว่าปีนี้ครับ หรือว่าปีหน้าแก่ขึ้นไปอีกปี <laughs> ก็ นั่นแหละฮะ ก็ทำอะไรดีครับ มีอะไรแนะนำฮะตอนนี้ผมก็ เอ่อ รับจ้างฉีดยาฮะส่วนหนึ่งฮะ ปลูกอ้อยปลูกมันนะครับแล้วก็ ขายโดยเกษตรด้วยฮะแล้วก็ขายโต๊ะด้วยฮะก็ ใครสนใจอะไรก็แนะนำมาครับหรือว่า อยากได้ชมคลิปหรือว่าทราบความรู้อะไรใหม่ๆฮะเดี๋ยวผม ไปค้นคว้ามาให้ฮะ จากประสบการณ์แล้วก็ จากประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะที่เขาทำได้ อ้อยไร่หนึ่งสามสิบตันเนี่ยมันทำยังไงฮะ ก็เราจะมาคุยนะฮะว่าทำกันยังไงฮะผมเคยสัมภาษณ์แล้วฮะกับคนที่ทำได้อ้อยสามสิบกว่าตันนะครับ เขาปลูกสามไร่เนี่ยสามไร่กว่าสามไร่สี่ไร่ได้ ร้อยกว่าตันนะตกสามสิบกว่าตันนะ ปีนั้นเขาได้ขาดสิบเก้าโลพอไร่ละยี่สิบตันเขาลุยทิ้งครับ นะฮะ ทำไมเขาทำได้เยอะครับ อันที่หนึ่งนะฮะผมสัมภาษณ์เขาเลยครับ เขาใส่ปุ๋ย ขี้วัวครับเอาขี้วัวนี่เนี่ยใส่ ใส่เลยแบกใส่เลยบึ้ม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  เสร็จปั๊บเขาลดน้ำนะฮะลดน้ำ ทุกเจ็ดถึงสิบวันสำหรับอ้อยฮะปล่อยเลยตามสายเลย ทุกเจ็ดถึงสิบวันนะครับสำหรับอ้อย นะฮะเขาไม่ใช้สารเคมีกำจัด วัชพืชครับเขาดูแลอย่าง อ้อยสมบูรณ์ฮะรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ครับแล้วก็สามสี่ไร่เขาใส่ปุ๋ยแค่สองกระสอบฮะผมสัมภาษณ์มาแล้วก็ประมาณไร่ละครึ่งลูก นะ ผลผลิตเข้ามาไร่ละสามสิบกว่าสี่สิบกับสี่สิบครับ ได้ร้อยกว่าตันฮะสามไร่ฮะ ร้อยกว่าตันตกสี่สิบตันฮะ ปีไหนเขาได้ ยี่สิบตันเนี่ยเขาลุยฮะแต่ของเราเองฮะ ยี่สิบตันดีใจจัดเลยของเราไร่ละสิบกว่าตันนะครับเพราะเราปลูกมาสิบกว่าปีฮะ แต่ปีนี้ก็คือเราได้การปรับ หมุนดินแล้วครับแปลงนี้เป็นแปลงมันสำปะหลังฮะผมหมุนแล้ว แปลงไหนที่ปลูกอ้อยผมปลูกมันสำปะหลังหมดครับผมคิดว่าแนวโน้มปีปลายปลายปีนี้ครับแล้วก็ปีหน้าน่าจะดี ถึงไม่เท่าปีนี้แต่ก็ไม่เสียหายฮะคิดว่า อยู่ได้นะครับ นะฮะ ก็รอดูผู้บริหารประเทศของเราด้วยฮะว่าจะ ทำอะไรต่อไปฮะ อย่าลืมนะครับบ้านเราเป็น ประเทศที่กำลังพัฒนาครับเกษตรกร เป็นหลักนะครับทำเกษตรกรรมนะฮะก็อยากให้ช่วยดูๆหน่อยนะครับฝากฝังฮะ นี่นะฮะผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรฮะสำหรับผมก็ นะฮะ อยากจะทำคลิปดีๆครับแต่วันนี้พามาชมแปลงอ้อยนะครับผม ยังไงฝากกดติดตามหน่อยนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาวิเคราะห์แนวโน้มนะครับ ราคามันสำปะหลังนะฮะ ครับผม เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์นะครับจากข้อมูลครับตอนนี้ผมกำลังอ่า หาข้อมูลอยู่นะฮะ ครับผมให้ ให้ทาง เจ๊หาข้อมูลอยู่นะฮะก็เดี๋ยว ได้ข้อมูลแล้วผมจะมาวิเคราะห์นะฮะว่า แนวโน้มปีหน้านี่มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ ดีไหมครับแต่สำหรับผมมีแนวโน้มเบื้องต้นผมก็ คิดว่าปีหน้าดีครับทั้งมันสำปะหลังและอ้อยนะฮะ ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับช่วงนี้อากาศร้อนมากครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะผม อย่าไปออกมากครับแดดนะฮะ ระวังเป็นลมแดดนะฮะมะเร็งผิวหนังนะครับ ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วครับน้องชายผม สตาร์ทเครื่องแล้วจะกลับแล้ว ก็พามาชมนะฮะ ยังไงค่อยกดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ